สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในช่อง มะเขือเทศนะครับ วันนี้เราจะมา สอนทุกคนใช้ บั๊กนะครับ อย่าเอาไปทำตามนะ ฝากถึง GM ด้วยนะครับ ถ้า GM เขามาเห็นคลิปนี้นะ รีบแก้ด่วนนะครับ บั๊กนี้มันอันตรายมากๆโกงนะ บั๊กเนี้ยโกงสุดๆไปเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบั๊กนี้ทำกันยังไง นะครับ มันคือบั๊ก item support ครับทุกคน ใช้กับตัวอะไรก็ได้นะ แต่ต้องออก item support แป๊บนึงนะผมค้างอยู่ ผมว่า ผมจะเล่นโตโร่แล้วกัน พี่วัว นะครับ สมมติว่าผม จะสาธิตบั๊กให้ดูนะครับ อย่าไปทำในแรงนะเว้ย มันลำบากคนอื่น โอเคนะ ถ้า GM มาเห็นคลิปนี้ แก้ด่วนนะครับ บั๊กนี้มันโกงสุดๆนะครับ 1 2 3มาดูกันว่าบั๊กนี้ทำกันยังไง มา ก่อนอื่นเราต้องซื้อ item support นะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้อันอื่นนอกจากอันนี้ได้ไหม แต่ว่าผมใช้อันนี้นะ ใช้สายอันนี้ นี่สังเกตนะ ผมไม่ได้ออก item support ผมไม่ได้ออก item ที่เป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับ เรามาดูกัน ผมให้ป้อมตีจนเลือดลดก่อน โอเค เลือดผมลดแล้วใช่ไหม นี่ทุกคนดูนะ 1 2 3เห็นเลือดผมไหม มันจะเด้งนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นเลือดผมไหม เห็นยังครับ ว่าบั๊กนี้มันโกงไง มันเด้งเลือดรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ เพื่อตีเลือดมาเลยป้อมโง่โอ๊ย อันนี้ก็แรงไป ไปเราไปลอง ทำกันดีกว่า ไปลงที่เรือนล่างนะ ออกรองเท้าสักหน่อย นะครับ 1นี่นะครับ นี่ก็คือเลือดของผมในตอนนี้ แล้วถ้าผม ใช้วิชาไขเทมซับเร็ว เห็นไหม เลือดมันเด้ง เลือดเด้ง เด้งยับเลย นะ เด้งยับเลยนะทุกคน ดูเลือดผมสิ นะครับ เด้งรัวมากนะครับ เด้งจนเต็มอะคิดเอาเอง แบบสมมติว่าเราไปสู้มา นะครับ ปุ๊บกลับมา เลือดน้อยว่ะ เติมเลือดหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าสาย fighter ทำได้ไหม ไอเนี้ย ปิ้วปิ้ว สาย fighter เหมือนจะทำไม่ได้นะครับ สาย fighter เหมือนจะทำไม่ได้นะครับ แต่ที่ทำได้แน่ๆก็คือสายแทง นะครับนี่ นี่ก็คือ อ้าวกูโดนคีบตีตาย นะครับ ปิ้วนะครับสมมติว่าเราสู้ เฮ้ยบวกเพื่อนบวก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 อยู่นะครับ พวกเลือดเราเหลือน้อย เราก็ปั๊มเลือด โกงไหมทุกคน ผมว่าโกงนะเว้ย เนี่ยดู วิบวับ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  วิบวับนะครับ <laughs> โกงนะเว้ยเด้งเลือดเต็มหลอดเลย ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ขอแค่ทุกคนมี item support นะครับ โอเคครับ ผมจะไม่เล่นใน rank ให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย